ที่หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายภานุ แย้มศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานในพิธีถวายราชสักการะ วันสมเด็จพระนารายณ์มหาราช พร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพระนครศรีอยุธยา รองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ พลเรือน ศาล ทหาร ตำรวจ และข้าราชการเข้าร่วมพิธี โดยประธานประกอบพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ถวายราชสักการะวางพวงมาลา จุดธูปเทียนที่เครื่องทองน้อย กล่าวคำถวายราชสดุดี เบื้องหน้าพระบรมสาทิสลักษณ์ สมเด็จพระนารายณ์มหาราช และประกอบพิธีทางศาสนาจนเสร็จพิธี จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้มอบเครื่องหมายรักษาดินแดนยิ่งชีพ ให้แก่นายอำเภอบางซ้าย และนายอำเภอบ้านแพรก เพื่อเชิดชูเกียรติภายใต้มาตรการควบคุมการระบาดของโรคโควิด-19 อย่างเคร่งครัด